สนับสนุนโดยโรงภาพยนตร์ในเครือ SF สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Movie Guru รายการเพื่อคนรักหนังเหมือนเราสองคนครับชาย เพราะเราสองคนนั้นจะมาช่วยคุณดูหนังเก่งขึ้นครับ แน่นอนครับชาย เรามาเริ่มต้นกับข่าวช่วง SF News นะครับ วันนี้เป็นข่าวที่น่าตื่นเต้นว่าเราจะมีภาพยนตร์จากเทศกาลที่เขาเรียกว่า Moscow Film Day in Thailand นะครับ มาแนะนำกันด้วย ซึ่งเป็นภาพยนตร์จากประเทศรัสเซียเป็นแนว epic สุดยิ่งใหญ่เลยนะครับ ใครที่ชื่นชอบแนวนี้ เดี๋ยวจะมีตัวอย่างแล้วก็รายละเอียดมาบอกกล่าวกันครับ
และนอกจากนั้นเนี่ยนะครับเรายังมีรายละเอียดของแพ็กเกจ SF Unlimited Happiness Package นะครับซึ่งมาย้ำกันอีกครั้งนะครับ เพราะว่าแพ็กเกจนี้เนี่ยยืดเวลาความคุ้มค่าให้คุณผู้ชมนะครับที่รักหนังได้เป็นเจ้าของกันจนถึงสิ้นเดือนนี้นะครับโดยจะมีการดูหนังแบบสุดคุ้ม แล้วก็ของที่ระลึกสุดน่ารักในแพ็กกันด้วยนะครับไปติดตามรายละเอียดกันได้ในช่วง SF News ของเราครับ
ช่วง SF News
พบกับภาพยนตร์รัสเซียจากเทศกาล Moscow Film Day in Thailand นะครับ ภาพยนตร์สุดยิ่งใหญ่เรื่อง Land of Legends แผ่นดินมหาวีรบุรุษ มหากาพย์เล่าเรื่องราวนะครับ ประวัติศาสตร์ที่น่าตื่นเต้น ด้วย Special Effect และฉากสงครามที่น่าตื่นตา สร้างมาจากนวนิยายยอดนิยมของอเล็กซี อีวานอฟครับ ส่วนภาพยนตร์ก็จะมีเนื้อหานะครับบอกเล่าเรื่องราวของสงครามระหว่างสองอาณาจักรมอสโกและปามาหรือเปิร์มครับ ซึ่งเป็นดินแดนโบราณของคนนอกรีต โดยแกรนด์ยุควาซิลีดาร์กนะครับได้ส่งมิคิล พระโอรสของเจ้าชายเยอร์โมไลนะครับไปยังปามาทำให้เขาตกอยู่ท่ามกลางความขัดแย้งของสองอาณาจักร มิคิลครับต้องเผชิญโชคชะตาและก้าวผ่านความท้าทายมากมาย ทั้งการตกหลุมรักแม่มด การปะทะสงคราม รวมถึงการตกอยู่ในนาทีชีวิตสำหรับภาพยนตร์ Land of Legends แผ่นดินมหาวีรบุรุษนะครับจะเข้าฉายวันนี้นะครับเฉพาะที่โรงภาพยนตร์ในเครือ SF สาขาที่ร่วมรายการครับ
Land of Legends.
โรงภาพยนตร์ในเครือ SF เอาใจคอหนังให้คุณดูหนังแบบคุ้มสุดๆ กับแพ็กเกจ SF Unlimited Happiness Package ครับ ภายในแพ็คประกอบด้วยผ้าห่มสุดน่ารักจำนวน 1 ผืน กระเป๋าผ้าเก๋ๆจำนวน 1 ใบ บัตร SF Plus Limited จำนวน 1 ใบ และ voucher เติมสิทธิ์ Unlimited 180 วันจำนวน 1 สิทธิ์ สามารถรับสิทธิ์ชมภาพยนตร์ได้ทุกเรื่องทุกรอบทุกสาขา เฉพาะที่นั่ง Deluxe และ Bench ทุกสาขา และที่นั่งพรีเมียมเฉพาะสาขา SF World Cinema Central World แถมยังเก็บสิทธิ์ไว้ใช้ได้ถึง 180 วันนับจากวันที่เติมสิทธิ์ คุ้มขนาดนี้ราคาเพียง 2,499 บาท จำหน่ายแล้ววันนี้ถึงวันที่ 31 มีนาคม 2567 ผ่านเว็บไซต์ SF Shop และที่หน้าโรงภาพยนตร์ในเครือ SF ทุกสาขา เช็ครอบฉายซื้อตั๋วหนังง่ายๆที่แอปพลิเคชัน SF Cinema หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่เว็บไซต์ www.sfcinema.com และ Facebook Fanpage SF Cinema รีบๆมาดูที่ SF เพราะโปรดีๆ รอคุณอยู่อีกเพียบ มาอยู่กันต่อนะครับในช่วง Movie Guru Highlight ของเรากันแล้วนะครับ สัปดาห์นี้เนี่ยนะครับอัปเดตกันอย่างเข้มข้นเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวอย่างหนังใหม่ๆที่ยังไม่ได้เข้าฉายรวมไปถึงเบื้องหลังและคลิปเด่นๆ ประจำสัปดาห์นี้ครับ
หากผู้ชมพร้อมแล้วนะครับ เราสองคนก็พร้อมเช่นกัน ไปติดตามข่าวสารล่าสุดที่ฮอตที่สุดประจำสุดสัปดาห์นี้นะครับ กับเราสองคนได้ในช่วง Movie Guru Highlight ครับ ช่วง Movie Guru Highlight
ประกาศผลรางวัลออสการ์ครั้งที่ 96 ไปแล้วนะครับเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ซึ่งก็เป็นไปตามคาดนะครับที่ภาพยนตร์เรื่อง Oppenheimer นะครับที่เข้าชิงมากที่สุดถึง 13 รางวัลนะครับได้รับรางวัลไปมากที่สุดก็คือ 7 สาขา ได้แก่สาขาภาพยนตร์ยอดเยี่ยม สาขากำกับภาพยนตร์ยอดเยี่ยมที่มอบให้กับคริสโตเฟอร์โนแลนนะครับซึ่งได้รางวัลออสการ์ในฐานะผู้กำกับ และผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์เป็นครั้งแรกในปีนี้ครับส่วนสาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมนะครับมอบให้กับคิลเลียนเมอร์ฟี่นะครับที่ได้เข้าชิง และรับรางวัลออสการ์เป็นครั้งแรก เช่นเดียวกับโรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์นะครับที่ได้รางวัลออสการ์ครั้งแรกในสาขานักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมครับนอกจากนั้นนะครับภาพยนตร์เรื่องนี้ยังได้รับรางวัลในสาขาดนตรีประกอบภาพยนตร์ยอดเยี่ยม สาขาลำดับภาพยอดเยี่ยม และสาขากำกับภาพยอดเยี่ยมด้วยนะครับภาพยนตร์เรื่อง Poor Things ครับได้รางวัลรองลงมาคือ 4 รางวัลครับได้แก่เอมมาสโตนครับที่ได้รับรางวัลไปในสาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม ซึ่งเป็นออสการ์ตัวที่ 2 นะครับหลังจากภาพยนตร์เรื่อง La La Land นอกจากนั้นครับภาพยนตร์เรื่องนี้ยังได้รางวัลในสาขาแต่งหน้าและทำผมยอดเยี่ยม สาขาออกแบบเครื่องแต่งกายยอดเยี่ยม และสาขากำกับศิลป์ยอดเยี่ยมครับส่วนภาพยนตร์เรื่อง The Zone of Interest นะครับจากฝั่ง UK ได้ไป 2 รางวัลครับคือสาขาภาพยนตร์นานาชาติยอดเยี่ยม และสาขากำกับเสียงยอดเยี่ยมครับสำหรับภาพยนตร์เรื่อง The Boy and the Heron ของอาจารย์ไฮยาโอะมิยาสกินะครับได้รางวัลไปนะครับในสาขาภาพยนตร์แอนิเมชันยอดเยี่ยมไปตามคาดครับและแม้ว่าภาพยนตร์เรื่อง Barbie นะครับจะเป็นภาพยนตร์ที่ได้รางวัลออสการ์เพียงแค่1รางวัลคือสาขาเพลงประกอบภาพยนตร์ยอดเยี่ยมในเพลง What Was I Made For นะครับที่แต่งและร้องโดย Billie Eilish โดยเธอเนี่ยนะครับได้ร่วมทำเพลงกับน้องชาย Finneas O'Connell นะครับแต่ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับยังโดดเด่นทั้งงานประกาศรางวัลออสการ์กันเลยทีเดียวล่ะครับแล้วหากคุณผู้ชมอยากทราบผลรางวัลอื่นนะครับก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับในเว็บไซต์ oscars.org นะครับ นับว่าเป็นภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงสุดทั่วโลกตั้งแต่ต้นปี 2024 เลยนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Dune Part 2 ครับ นอกจากรายได้นะครับจะออกสตาร์ทได้ดีแล้ว นักวิจารณ์และผู้ชมทั่วโลกยังปลื้มจนได้รับคะแนนด้านคุณภาพอย่างท่วมท้นครับ ดังนั้นความหวังของผู้กำกับ Denis Villeneuve คงไม่ใช่ความฝันอีกต่อไปแล้วนะครับในการจะสร้างภาคที่ 3 เพราะว่าตอนนี้ทางค่าย Legendary Entertainment นะครับก็ประกาศว่าถ้าผู้กำกับ Denis Villeneuve จะสร้างภาคต่อจากนิยายเรื่อง Dune Messiah ทางค่ายก็ยินดีที่จะเปิดไฟเขียวให้นะครับซึ่งผู้บริหารก็ออกมายืนยันเองนะครับว่าถ้าผู้กำกับเดนิวิลเนิฟตอบตกลงและมาพร้อมกับบทภาพยนตร์ที่น่าสนใจ รวมไปถึงความต้องการที่จะมอบประสบการณ์ใหม่ๆให้กับผู้ชมนะครับทางค่ายก็ไม่มีปัญหาในการจะเดินหน้าต่อไปครับใครที่เป็นแฟนหนังเรื่องนี้คงจะดีใจกันแล้วใช่ไหมครับถ้ามีข่าวความคืบหน้านะครับทางรายการ Movie Guru จะนำมารายงานให้ได้ทราบกันในครั้งต่อไปนะครับ
Citizens of America.
สำหรับตัวอย่างใหม่สัปดาห์นี้นะครับ ขอเริ่มต้นกับภาพยนตร์เรื่อง Civil War ครับ ภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ทุนสร้างสูงจาก A24 ครับ ที่เล่าเรื่องราวอนาคตอันใกล้ เมื่อสหรัฐอเมริกานะครับถึงจุดแตกหัก ผู้คนต่างก็ตกอยู่ในอันตรายรอบด้าน ใครคือศัตรู ใครคือพันธมิตรกันแน่ ต้องลองไปชมกันนะครับ ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับเข้าฉายบ้านเราก่อนสงกรานต์ด้วยนะครับ ไปรอชมกันได้เลยครับ
God bless America.
ปิดท้ายกันกับภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่อง The Wild Robot ครับ ที่อิงจากวรรณกรรมเยาวชนของ Peter Brown ครับ โดยสร้างออกมาเป็นแนวไซไฟผจญภัย และมีเรื่องราวของการเอาตัวรอดของหุ่นยนต์นะครับ ที่ยานของเธอนั้นตกลงที่เกาะแห่งหนึ่ง เธอต้องปรับตัวให้อยู่รอดในที่แห่งนี้ที่มีสัตว์ต่างๆ มากมาย ไปชมเรื่องราวการผจญภัยครั้งนี้ได้นะครับ ต้นเดือนตุลาคมนี้ในโรงภาพยนตร์บ้านเราครับ
สนับสนุนโดยโรงภาพยนตร์ในเครือ SF
Let me fight beside you.
I'll show you the way.
I am Paul Atreides,
ทวงคืน
Duke of Arrakis!
โลกของเจ้า
Our enemies are all around us. Together, we can bury them.
ดูนภาค 2 วันนี้ในรูปแบบ IMAX Screen X 4DX MX 4D Sigma Cine Stadium และในโรงภาพยนตร์